守りたい祈り、優しい光をさあここでつかめ、超えて限界へ突き進め、覚悟はすでにできてるから、見上げれば届くだろう、抱きしめ合える日常は耳を塞ぐ暇なんて一度もないから、さあ立ち上がれ。
CookieLand Shop เติม RoV เร็ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับ Nakroth ตัว X นะครับผม ผมได้เล่นไปใน stream แล้วรู้สึกว่าแตกไปหลายเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดู ตามนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเชื่อมั่นกันอยู่หรือเปล่า แต่สำหรับตัวผมนะครับ ไม่เชื่อมั่นในตัวเองแล้ว งอมอ่ะ <laughs> ไม่เท่ว่า จริง ว่าไง skin สีขาวๆนะครับ อืม ผมชอบ skin นี้มากกว่าว่ะ เออ Dimension หล่อกว่าเยอะเลยว่ะ คือหล่อเท่อะ เดี๋ยวเราจะ test วันนี้สองเกมนะครับผมตอนแรกผมว่าจะเล่นเกมเดียวพอแล้วเอาไป test สองเกมเลยแล้วกันนะครับ เอาความมั่นใจกลับมาก่อน <laughs> แล้วเล่นเป็นตัวเดียวด้วยนะคอส jungle เกมแรกฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเกมที่สองอาจจะเป็นช็อตๆแบบไฮลงไฮไลท์อะไรอย่างนี้ เดี๋ยวต้องมาดูกันก่อนนะครับ มาสตาร์บี้เลย มิสเตอร์สตาร์บี้ สแลบบี้ มาเลเวลสี่หา gank ครับ ห้า gank ครับเตะเตะ slow ไปก่อนอ่าสี่ flicker ครับ เลือดยังเต็มอยู่คราวนี้เหลืออีก สามสิบวินาที นี่ถ้าเล่นแบบเอ็กเอ็กนั่นนี่เขาจะทำอะไรอย่างงี้กันผมเห็นเยอะ <laughs> แล้วโคตรเท่นี่ แล้วก็สับอีกหนึ่งที
このエリアは俺が引き継ぐ。
เกมแรกติดเล่นก่อนแล้วกันนะครับ
身の程知らずな姿を現す。
รอจังหวะสองแล้วกัน สี่วินาทีครับ เพื่อนค่อนข้างที่จะโซน damage ให้ แต่ว่ายังไงเขาต้องเข้ามาอยู่ดีครับ มา มีมวยเข้ามานะมวยไม่มี flicker แล้วนะจ๊ะ แต่แอปเปิลโซบาร์กอนไปแบบชิวๆครับตรงนี้
ふさわしい。
โอ้ โอ้ โอ้ฮีร่าวิ่งมาเลยว่ะ
アレス、
โอ้โห
みんなや
โอ้โห offlane มาเติมครับ flicker มาเลยตอนนี้ได้มาหนึ่ง passive ของเจ้านี่ยังเด้งอยู่ครับแต่หายไปแล้ว
次元の力の匂いがするな。よし。
เนี่ยอ้ำหนึ่งนำนะจ๊ะ มีขวาว่ะ ยกไม่โดน
余裕だ。
อติ ออกมาก่อนนะครับรู้สึกไม่ดีเลยตรงนี้ แต่มันจะได้นะ
行け。
โอ้ยโดนยูเอะ จ้วงเข้าไปครับในจอนี้ ด้านบน ค่อนข้างที่สบายอยู่ครับด้านบนฉี่สามารถตบยีน่าได้ชิวๆเลย
このエリアは俺が引き継ぐ。
เพื่อนล่อเพื่อนล่อ โอ้ยเอ้ย เอ้ยเอาดิเอาดิแล้วมาหนึ่งได้แค่หนึ่งครับล่วงสอง
アレス。
แต่ภาพเดิมๆเลยว่ะเหมือนใน stream เลยว่ะ
次元モンスターと
<laughs> เหมือนเป๊ะ
次元の力の源は同じ。
เป๊ะเลยเกมตาม ฮึบ โดดโหในภูมิสอง
余裕だ。
ติ โอ้โห flicker ได้แน่นอนเนี่ยวันนี้ โหตอนเรียนต้อง flicker ตามเลย skill หนึ่ง
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
แต่ก็ถือว่า score kill เท่ากันอยู่นะครับ อืมหลบก่อนมาแล้วว่ะโซลิเวอร์ เดี๋ยวฟาร์มซ่อมมันก่อนหน่อยครับ
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付アレス、みんなやっちまえ。
ชิกบอล ยาวๆโอเคเพื่อนไล่ให้ครับ โอ้ตัวนี้โอเคเลย
アレス。
มาออมนิอาร์มนะครับโบเคนสเปียร์ตามสูตร เราจะตบตัวบางเท่านั้นครับ
アレス、行くぞ。
ว้า เด็กแว้นว่ะ
アレス。
ยังไงก็หล่อว่ะถ้าใครมี อ่า เรื่องของ ทรัพย์สินเงินทองนะครับในช่วงนี้เห็น skin เขากลับมานะครับก็สามารถเติมได้เลย
力がみなぎってくるのを感じる。
น่าจะชอบกว่าไอริกนะเออ โอเคนะครับ แปดนาทีเอานี่ทันทีครับ โอเค
俺の力にふさわしい。
ตอนนี้ score kill เนี่ยสิบสี่ต่อสิบสองเดี๋ยวผมปล่อยด้านล่างเลยแล้วกัน กลางสองล่างสองนะครับโหฉีกกลางหมดเลยบทว่าง
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
ต่อครับเอาแค่นี้พอ
行け、アレス。
เช็คเช็คดูครับ แดดแดดเข้าไปไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า โอ้แต่ว่าด้านหลัง เราเข้าถึงเลยครับ ปาดหน้าหน้าไปก่อน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เมื่อกี้ถ้าโดนยกได้ตายเลยนี่ครับ มีตัวแรงๆนั้นเลยครับ เอาตัวนี้ก่อนละกัน last shot นายแน่นอนแต่ระวังโดนสวนนะครับ
次元モンスターと
มุดพุ่มสวน
俺たちの
มุดพุ่มสวนนะกูว่าแล้ว
同じなんだ。まだわから
เมนออฟเลยครับดูทรงไม่สวนแน่นอน
アレス。
ว้า
はっ。
เตะหนึ่งที
確かに次元の力の匂いがするな。行け。
โอเค เอ้ยหลบว่าหลบว่าเอ้ยเท่อยู่ ไปอ่ะตอนนี้เราได้ป้อมด้านล่างไปแล้วครับ รู้สึกว่าฟาร์มซ่อมมาก็ค่อนข้างโอเคครับตอนนี้จริงๆการเงิน
あのモンスターがこんな数の次元モンスターの片
jungle ต้องประมาณที่หนึ่งอ่ะ น่าจะรวยครับน่าจะเทพๆเลย
よし。
ถอยครับ เราไม่มีรองเท้าสู้ย่าถอยครับ ต้องเชิงเชิงเอา
次元山。
แต่ฉีกมาบอลนี้ผมก็ถอยเลยนะครับ
これから
ไปเล่นกลางดีกว่า
このエリアは俺が引き継ぐ。
มีพุ่มซ้ายตัวหนึ่งไวโอเลตตัวหนึ่ง ขึ้นดีบริเชอร์ไปก่อนแล้วกันนะครับเกมมันไม่ได้นำมากนะผมขอขึ้นไอเทมไว้กันตัวเองหน่อยนะกัน
行け、アレス。
เดี๋ยวเล่นจังหวะสองก็เข้าๆเรื่อยๆน่าจะไม่มีปัญหา
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
สองตัว
そもそも無理な話だ。
ยีน่าหาย โอเคยีน่าโผล่กลางนี่ตายแล้วเนี่ย
余裕だ。
อืม อืมกดดาบดิมออกมาก่อนเลย ไล่ล่าไล่ล่าสี่ไล่ล่าสี่ โอ้ยตอนนี้ Dark Slayer กำลังจะเกิดอีกสามวินาทีครับเดี๋ยวผมจะฟาร์มเอาเลือดคืนนิดนึง เอาซ้าย รอล้าเลยเนี่ย
アレス、みんなやっちまえ。
โห ได้คิวแล้วเลือดเด้งก็สวนนี่ครับเลือดเด้งก็สวนนี่ครับ
行け。
กี้ฆ่าเทไม่ได้เหมือนพลังแฝงเขาเอามาเป็นเมื่อเพื่อนฆ่าได้ก็จะมีเลือดเด้งนิดหนึ่งในสวนสวนเนี่ยสวนสวนฉี เอ้
余裕だ。
ย
感じたか。
ประมาณนี้ผมคิดว่า
すべてを用意した。
เล่นจังหวะสองถ้าตามปกติแล้วเล่นเป็น offlane ผมจะค่อนข้างที่จะเปิดให้เพื่อนก่อนเลยนะครับ อืม มาเล่นแอดก็ เปิดให้เพื่อนก่อนตลอด อันนี้มาทำคลิปก็จังหวะสองนะครับเน้นจังหวะสองเอา เอาดาบแดงดีกว่าเนาะผมว่าสล็อต สล็อตขึ้นดาบแดงน่าจะดีกว่า คุ้มกว่านะครับ
アレス。
ไม่มี mana เลยวะ สิบสอง เพื่อน เพื่อนให้เราเฉย อ่ารู้สึกว่าเดี๋ยวจะ ปล่อยตรงไหนดีวะเพื่อนๆก็จะมีกลางกับบนนี่ นั่นนั่นนั่นนี่ ไอ้โอ้โหจะแอกแอกจะตายจะตาย ปล่อยกลางเลยละกัน อุ้ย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  อุ้ยสวนนี่ครับสวนนี่ครับ
俺を倒したい。まだまだだな。
ดูดเลือดแป๊บ
行け、アレス。
ว้า คือปาด หลบอันติ ปาด ตัวมันแข็งจ้าน เอาแล้วว่าเกมแรก เกมแรก
アレス。
เฮ้ย โอ้ยจบไปว่าเกมแรก เอาละครับเดี๋ยววันนี้ตามสูตรนะครับผมจะ test สองเกมด้วยการที่เล่นใน stream แล้วหมดความมั่นใจเมื่อเชื่อถือใน Nakroth เลยนะครับ งอมเมื่อมานั้น ห้าสิบห้านะครับเดี๋ยวเราจะเล่นกันต่อนะจ๊ะไม่รู้ว่าจะกดทันหรือเปล่าเพราะว่ามันต้อง first pick นะครับช่วงนี้ ต้องเปิด Nakroth ก่อนเลยแม่งเล่นกัน skin กันเต็มช่ำ โอเคตั้งสติได้ละ เก็บได้พอพอมีทรงอยู่ เล่นตามสูตรของ jungle มาดีกว่าครับ เวลาผมเล่น offlane ชอบโดนนะแป๊บแป๊บหนึ่งอ่ายิงฟ้าไม่ทันจบเลยครับขึ้นมาด้านบนก่อน แบบน่าจะแบบนี้ เดี๋ยวรอเล่นกับเรียวมะก่อนแล้วกันนะครับเรียวมะน่าจะ ได้นะเพื่อนไม่มี flicker
次元の力
เศษโจจะเรียบร้อยอ่า
からない。
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่า jungle มันทำอะไรเนี่ยต้องเยอะนะครับอ่าแก๊ง object ตัดนู่นตัดนี่เนี่ย มาเราไปฟาร์มแดงก่อนหมูหมูเฮา
行け、アレス。
次元モンスターの
ยังไงก็ต้องมังกรว่ะต้นเกม ว่าด้วงอยู่ด้านบนนะครับน่าจะเอาชิวๆแล้วตรงนี้ก็สามอะส่วนมากก็สามแต่เราสี่ มวยใส่แม็กเลยครับ สูตรเดิม เฮ้ย เรียวม้าแล้วเอาเอาให้ว่ะโหไม่ได้ไม่ได้ด้วยบังบัฟ ถอยก่อนเลยจ้า อุ้ยอุ้ยลาวิว ลาวิวข้างแล้วฟิกเกอร์มาเหมือนจะจับนะครับ หายใจไม่เข้าดีกว่า ยังไงสิ ยังไง โอ้มาจับได้ก่อนว่ะยังไงสิ เดี๋ยวหาเล่นกัน ถ้าจะเข้าลาวิวผมเข้าตัวหลังนี่ครับสีฟิกเกอร์อย่างนี้ตายแน่นอนอยู่นอกป้อมอย่างนี้ตายแน่นอน
みんなやっ
ตายแน่นอนตายแน่นอน กลับมาเอาตัวนี้เออ อย่างนี้เอาโดดแบบนี้ อย่างนี้ดวงแม็กครับแล้วก็ซัดให้อีกหนึ่ง มีกดแข็งตีธรรมดาแล้วรอ โอเคได้ประฟ้าคืนมาด้วยสามยกสอง ยกยกอีกที ยกเท่านั้นอืม เกมนี้ทรงดีอย่างจัด มาดิมงมวยอ่ะ มีอาญาเว้ย เกือบตุย
余裕だ。
ว่ามีอาญาเนี่ยไม่มีนี่น่าจะคิดไปแล้ว เอาเลยครับ มันก็ต้องมีกันบ้างนะครับตาที่เราต้องเจออาญาขึ้นหัวนาคอสนะครับ เรียกคู่ผัวเมีย คือถือว่าเราเกมนี้จะได้เมียวะน้อง <laughs> เจอ กูไม่ได้ละ ออกล่าตอนนี้น่าจะ สวย มันแรงจังวะ โอเคสองตัวครับ ขอโทษ <laughs> จะเข้าไปเช็คเฉยๆไม่ไม่เข้าตัวละ รู้สึกว่าอารัมน่าจะยืนกับ โอ้โห อารัมนี่อยู่กับแครี่ตลอดเลยครับเกมนี้ อืมมีตัวโหลด ในเมื่อนายแยกกับอารัมอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> ตายดิ
余裕だ。
แยกกับอารัมอย่างนั้นน่ะเหรอ ต้องหาช็อตแบบนี้ครับ แล้ว Dark Slayer เกิดทันทีแปดนาทีโอ้ยตามสูตร นี่ครับแยกอารัมเมื่อไหร่โดนผม
弱者が次元の力をコントロール、これこそ
Let's go
力にふさわしい。
เฮ้ยเก็บนี้พิวขึ้นว่ะน้อง พุ่มนี้ นี่มันต่อยก่อนว่า ล่างเลยละกัน แต่ว่ามวยลงไปด้านล่างเมื่อกี้นะครับแสดงว่าตรงนี้สอง carry อยู่ด้านบนหนึ่งแล้วกด ulti เออจับ อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะน้องอย่าพึ่งอย่าพึ่ง สวยครับพี่ เออ เออมาดิลำ ออกครับ เดี๋ยวมันทูได้ไหมเดี๋ยวมันทะลุเกาะ ใส่แม็กอีกแล้วมวย อืมใส่แม็กอีกแล้วมวย เหมือนเกมแรกเลยนะครับก็อาจจะรอมวยใส่แม็กก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วสวนเลยอาจจะโดนต่อยสักหนึ่งหมัดถ้าเขาใส่แม็กมานะครับ ฟ้าไปแล้วตีป้อมก่อน อยู่ขวาหมดเลยนะครับ
アレス。
มีอาญาเล่นง่ายขึ้นว่ะ ไม่ได้ง่ายขึ้นธรรมดานะง่ายโคตรๆเลยเนี่ย
みなぎってくるのを感じる。
มีทั้งเกาะให้เรามีทั้ง damage มีทั้ง ulti เป็น hex ศัตรูด้วยนะครับ แต่ patch นี้ก็ไม่ค่อยมีคนชอบอาญาเหมือนกันผมก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะ มันเล่นรู้สึกว่าทีมเล่นยากโคตรๆเลยถ้ามีนะแต่ถ้าเกมนำแบบนี้ก็โดนเนี่ย มานำช่วงประมาณกลางเกมมั้งต้นๆยังพอ เกือบจะเสียทรงอยู่ ลำรอลำใคร skill หนึ่งเรามาแล้วไง กำลังรออยู่ว่าเขาจะ dash หรือเปล่าครับ เล่นใน stream ผมก็ลืมไปอีกอย่างนึงสำหรับนาคอสก็ถ้าไม่เข้าสุดถ้าแบบต่อๆเลยใช้ skill สองเข้าไปแปะหนึ่งครับแล้วก็ออกด้วยหนึ่งหนึ่งอะไรอย่างงี้สองแล้วก็หนึ่งหนึ่งออก สองตีหนึ่งหนึ่งออก แต่ว่าหลัง มีดิวิเชอร์แบบนี้เข้าหลังนี่ครับ จับเอออย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเพื่อนขอร้อง <laughs> ค่อยๆว่ากันไปค่อยๆว่ากันไป นี่เปิดมังกรแล้วตีคนเลยดีกว่า นี่ดวงก็เล่นยากนะแผ่นนี้ดวง โอ้โหปาดครึ่งหลอดแล้วปาดอีกทีนี่ครึ่งหลอดแล้ว โอ้ไม่น่าเลยครับพี่ เรียบร้อย ผมว่าเกมนี้ก็สบายแล้วลาวิวก็ได้เล่นกลางเกมต้นเกมต้นประมาณกลางเกมลาวิวได้ยิงนะครับสบายแล้วกลางเกมเพื่อนเกิดละ
次元モンスターと俺たちの
อีเกมมอนซาโดโอ้โหดู อีเกมมอนซาโดซาโดโอ้โหมันต้องอย่างนี้ดินาคอสที่ผมเคยเล่น ไอ้จ้ามาเลยฮะดาบแดงแล้วยังจะโดนอันตีไปครับ อุ้ยออกก่อนดีกว่ามา เออนาคอสที่เราเคยเล่นมันต้องแบบนี้เนี่ย ปาดทีครึ่งหลอดปาดทีครึ่งหลอด skill หากินเนี่ย skill สอง มา
俺の力にふさわしい。
ถามว่าขึ้นคีย์ก่อนไหมขึ้นขึ้นคีย์ก่อนก็ ผมว่าขึ้นดาบแดงก่อนดีกว่า ไม่รู้แล้วแต่เกมนะครับบางทีคีย์ก็แรงกว่าถ้าแบบนำจัดจัดเลยนะ คีย์ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
弱者が次元の力をコントロールするなんて、そもそも無理な話だ。
แต่ตอนนี้เราป่าใครก็ตายแล้ว คีย์เลยครับ อืม ฮือมีคนตีขอญาตสับอือ อือ อือออกโอ้โหทำไมสโลจังวะยังวะจังวะ ไอ I love you bro นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่กูว่าแล้วจะเข้าแบบนี้กูว่าแล้ว ต้องไปหาเลือดก่อนมา เข้าอย่างนี้ไงก็ตายวะ <laughs> เรียบร้อยโอ้โห เรามานี่ครับเอ้ยมาแล้วป่ะ หมุนได้เสร็จเดี๋ยวขึ้น stream เลยดีกว่า โอเคประมาณนี้นะครับเอาความมั่นใจกลับมาก่อนใน stream แบบวันนั้นงอมอ่ะ จริงๆ แล้วเล่นในคอนต้นเลยเล่นกับเพื่อนๆเล่นในคอนต้นเลยทูพีมก็แบบเออ เอากูก็เล่นได้ดีกว่าโอเคถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ เด็กแว้นต้องขอลาไปก่อนเลยครับผม สวัสดีครับ